ตอนนี้ถึงแม้ว่าข้อสรุปจะยังไม่ชัดเจนจะพาไปดูหน่อยไอ้ภาพใต้พื้นดินเราก็มองไม่เห็น
ใช่
แล้วก็มองไม่ออก นะฮะเรื่องโครงสร้างทางวิศวกรรมเนี่ยสำคัญ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยมีโอ้โหผู้เชี่ยวชาญหลากหลายมากพยายามที่จะทำภาพกราฟิกเนี่ยออกมาฉายภาพให้ดูเดี๋ยวไปดูหน่อยฮะอันนี้ เป็นเพจ Facebook ในช่างดอย 4.0 เนี่ยอธิบายแบบนี้คุณผู้ชมฮะ เห็นไหมที่มันสไลด์เข้าไปคือปากอุโมงค์แบบนี้ เมื่อกี้ที่ภาพกราฟิกขึ้นมานี่ฮะดินน้ำมันไหลลงไปตรงนั้นนะฮะ
ไออุโมงค์เนี่ยคืออุโมงค์ที่สำหรับรถไฟ
ถูกต้อง
แล่น
วิ่งเข้าไปเพื่อจะเข้าไปสู่สถานีที่เขาสร้างเป็นสถานีรถไฟฟ้า
ซึ่งไอ้กรอบเหลี่ยมๆนั่นก็คือชานชาลาสถานี
ถูกต้องนะฮะและไอ้ท่อกลมๆเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเขาเรียกชั้นบนชั้นล่างของเส้นทางรถไฟ
ค่ะ เส้นทางรถไฟ
ถูกต้องนะฮะแล้วมันมีอุโมงค์อยู่ข้างบน
ค่ะ
ปัญหาคือมันมีคำถามนะฮะว่าดินไหลเข้าอุโมงค์รถไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดจากการรั่วซึมหรือว่าช่องว่างรอบแนวอุโมงค์และจุดเชื่อมต่อกับสถานีดินมันก็เลยดูดหายเข้าไปเกิดโพรงใต้ดินข้างบนมันก็เลยยุบตามลงมานะฮะเมื่อชั้นบนเริ่มทรุดโพรงก็ขยายมากขึ้น
ค่ะ
น้ำหนักที่มันไม่มีอะไรรองรับเนี่ยทำให้ ชั้นผิวดินค่อยๆยุบตัวแล้วท่อน้ำแน่นอนฮะดินไปท่อแตกมันก็เลยไปกันใหญ่เลยเส้นผ่าศูนย์กลางเมตรครึ่งยังแตกอะคุณน้ำก็เลยทะลักลงไปอีกเมื่อน้ำและดินไหลเข้าไปอุโมงค์นะครับ พัดพาดินและทรายเข้าไปมากขึ้นมันเลยเกิดแรงดันและโพรงที่มันกว้างขึ้นมากเรื่อยๆ
ค่ะ
นะฮะเลยเกิดหลุมยุบขนาดใหญ่บนพื้นผิวนี่คือเป็นเพจในช่างดอยนะครับเดี๋ยวไปดูเพจต่อไป
นี่ค่ะเพจ Render Thailand เพจนี้นะคะมีผู้ติดตามถึง 96,000 คน และก็มีความเชี่ยวชาญในการจำลองภาพ 3 มิติ โครงสร้างรถไฟฟ้าและสถานีต่างๆ มีการทำภาพเปรียบเทียบให้เห็นชั้นดินใต้ถนนยุบตัวคุณผู้ชม
คล้ายๆกันนะ
คล้ายๆกันค่ะแต่นี่ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นคุณผู้ชมคล้ายกับเมื่อสักครู่ที่พี่โจอธิบายเลยเนี่ยอุโมงค์มันจะเป็นสีขาวๆ2อุโมงค์เห็นใช่ไหมคะคุณผู้ชมคือแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ยังสงสัยว่าอุโมงค์มันพังได้ยังไงเพราะปกติการสร้างอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินมันต้องแข็งแรงมากโดยระบุบอกแบบนี้ค่ะ
ครับ
ภาพนี้ทำเพื่อให้เข้าใจสิ่งก่อสร้างต่างๆที่อยู่บริเวณหลุมที่ยุบลงไปเท่านั้น จากกรณีถนนยุบทรุดตัวลงไปเป็นหลุมลึกบริเวณสถานีวชิรพยาบาลโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ภาพเหตุการณ์เนี่ยจะเห็นว่ามันเหมือนดินเรียบๆอะค่ะเป็นกำแพงลงลึกไปซึ่งจริงๆมันเป็นคอนกรีตกำแพงกันดินของสถานีรถไฟฟ้ากำแพงกันดินนะกันดินเนี่ยค่ะมันจะเป็นเหมือนกล่องที่อยู่ใต้ดินแล้วภายในกล่องมันก็คือสถานีนั่นแหละ
ครับ
ที่มีชานชาลาที่เวลาเราจะไปซื้อตั๋วหรือรอขึ้นรถไฟเนี่ยแล้วมันก็มีรางรถไฟ ทีนี้พอลึกลงไปในหลุมก็จะเห็นเหมือนวงกลมอุโมงค์มีรถยนต์ตกลงไปในวงอุโมงค์ วงอุโมงค์นี้ก็คืออุโมงค์ทางวิ่งของรถไฟฟ้าก่อสร้างโดยใช้เครื่องขุดเจาะ TBM เครื่องนี้ก็จะทั้งขุดและก็ประกอบผนังอุโมงค์ไปพร้อมกัน ปกติแล้วเมื่อประกอบผนังอุโมงค์ก็จะมีการฉีดซีเมนต์และก็กราวช่องว่างระหว่างดินกับผนังอุโมงค์ป้องกันดินทรุดค่ะ สำหรับสถานีวชิรพยาบาลเป็นชานชาลาซ้อนเหมือนสถานีสีลมกับสถานีวัดมังกรคือชานชาลาและอุโมงค์ทางวิ่งจะอยู่ข้างบนกับข้างล่างบนกับล่างนะฮะคือไม่ได้อยู่ในระนาบเดียวกันซ้ายขวาเพราะอะไรเพราะจุดนี้ที่อยู่บนกับล่างเพราะทางมันแคบ จุดที่รถจมลงไปในอุโมงค์คืออุโมงค์ชั้นบน อุโมงค์ชั้นบนส่วนที่เหลือจะเป็นยังไงไม่รู้เลยเพราะว่าดินมันกลบมองไม่เห็นใกล้ๆกันมีปล่องบ่อพักเป็นท่อร้อยสายไฟของการไฟฟ้าที่รถกระบะ รอดหวุดหวิดอะคุณผู้ชมเห็นภาพใช่ไหมคะเพราะว่า
ครับ อืม
หลังจากที่ยกรถออกมาไม่นานไอ้ปล่องบ่อพักนี้ก็จมลงไปด้วย โดยทางเพจลังระบุด้วยนะคะว่าค่อนข้างติดใจเหมือนกันว่าอุโมงค์มันพังได้ยังไงเพราะปกติมันจะแข็งแรงมากค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งก็ต้องติดตามการสืบสวนหาสาเหตุกันต่อไปโดยข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยอ้างอิงข้อมูลขนาดของโครงสร้างสถานีความลึกของแต่ละชั้นจาก TOR โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง
อีกท่านหนึ่งแล้วกันครับอันนี้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมมากอาจารย์สามารถราชพลสิทธิ์อดีตรองผู้ว่ากทมเนี่ยนะครับ ท่านก็โพสต์ Facebook บอกว่าระบบใต้ดินล้มเหลวหรือไม่แบบนี้เสี่ยงถูกสูบทุกย่างก้าวช็อกกลางกรุงโอ้โหแต่ละคำเพราะมันน่ากลัวจริงๆ
ใช่
นะฮะไม่ใช่แค่ถนนยุบแต่คือระบบใต้ดินล้มเหลวใจความหลักๆคือแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับว่า ความเสียหายช่องว่างเล็กๆเท่านั้นเองกลายเป็นโพรงใหญ่แล้วก็ยุบลงไปแบบนี้เทียบบทเรียนจากต่างประเทศก็คือฟุกุโอกะของญี่ปุ่นนะฮะเคยเกิดขึ้นมาแล้วเนื่องจากน้ำและดินซึมเข้ารอยต่ออุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดิน คุณผู้ชมครับ ความน่ากลัวที่อาจารย์สามารถบอกก็คือไอ้จุดของอุโมงค์รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีรอยต่อถูกไหม
ใช่
รอยต่ออุโมงค์นี่คือจุดเสี่ยงที่สุดหากซีลลิ่งคือการซีลอะปิดอะ
อ่ะ
ไม่สมบูรณ์เกิดรอยรั่วนิดเดียวเท่านั้นเองเนี่ยแหละฮะมันจะเปิดทางให้ดินและน้ำไหลเข้า เมื่อไหลเข้าไปปุ๊บทีนี้มันเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่คุมไม่อยู่ก็คือกว้างมากขึ้นกว้างมากขึ้น น้ำดินจากข้างนอกไหลเข้าไปอีก
ค่ะ
ข้างบนเป็นไงฮะ เกิดที่ว่างแล้วก็ยุบตัวขึ้นมาในที่สุดนะฮะนี่คือแรงดันมหาศาลนี่คือมุมมองของบรรดาวิศวกรโครงสร้างทั้งหลายนะว่าชี้ไปที่อุโมงค์ว่ามันเกิดรูรั่วหรือน้ำมันเข้าไปดินมันเข้าไปได้ยังไงครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวติดตามนะคะ เพราะหลังจากนี้คงจะต้องมีการรับผิดชอบกันต่อไป เพราะมันเรื่องใหญ่มากๆคุณผู้ชม
ครับ
แต่สำหรับประชาชนอย่างเราๆที่เคยใช้เส้นทาง โดยเฉพาะขสมก.ที่ต้องผ่านเส้นทางนี้หน้าโรงพยาบาลวชิระหรือสน.สามเสนคุณผู้ชมคะขอบอกเส้นทางนิดนึงนะคะ เพราะตอนนี้ขสมก.หลายสายเนี่ยเขามีการปรับเส้นทางกัน เดี๋ยวขอดูนี่หน่อยนะคะขสมก.ประกาศปรับเปลี่ยนเส้นทางการเดินรถชั่วคราว 5 สายด้วยกันคุณผู้ชม สาย 3 หมอชิด 2 ไปสถานีรถไฟฟ้ากรุงธนสาย 49 เนี่ยแหละค่ะหมอชิดหัวลำโพง แล้วก็สาย 32 สาย 22 ท่าเรือปากเกร็ดกับท่าเรือสี่พระยา สาย 66 นะคะ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะสายใต้เก่า เหล่านี้ล่ะค่ะมีการแจ้งปรับเปลี่ยนเส้นทางนะคะการเดินรถบริเวณถนนสามเสนก็ถ้าหากว่าคุณผู้ชมใครที่เคยใช้สายนี้เนี่ยค่ะคงจะทราบกันแล้วแต่เอามาบอกกันก็แล้วกันเผื่อใครสงสัยสามารถโทรไปที่สายด่วนได้นะคะขสมก. 1348 ค่ะ
ครับ